จังหวัดยะลานะคะได้มีการประชุมเตรียมเรื่องของการจัดงานสมโภชหลักเมืองแล้วก็งานกาชาดของจังหวัดยะลาครั้งที่ หกสิบเอ็ด ค่ะ ที่ห้องประชุมนะคะอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดยะลาค่ะนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยนายธีรุตสุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาส่วนราชการภาคเอกชนและผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะเข้าร่วมประชุมการเตรียมการจัดงานสมโภชหลักเมืองและก็งานกาชาดจังหวัดยะลาครั้งที่ หกสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณรอบศาลหลักเมืองยะลาและถนนสุขยางนะคะอำเภอเมืองจังหวัดยะลาจังหวัดยะลาโดยพิธีนะคะจะมีพิธีเปิดงานค่ะเป็นพิธีสงฆ์ในวันที่
ครับ
ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
และก็จะมีขบวนแห่หลักเมืองจำลองนะครับไปยังเส้นทางหลักเมืองนะครับหลักเมืองแล้วก็วนไปยังถนนสุขยางครับผ่านวงเวียนหอนาฬิกาแล้วก็เข้าถนนพิพิธภักดีเลี้ยวซ้ายครับผ่านถนนพุทธภูมิวิถีแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงครับเข้าถนนศิโรรสเข้าแยกโรงพยาบาลยะลาเข้าถนนยะลานะครับซึ่งทางนี้นะครับขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนรวมถึงข้าราชการทุกภาคส่วนภาครัฐภาคเอกชนครับได้ร่วมกันแต่งกายด้วยชุดไทยย้อนยุคเพื่อที่จะย้อนรอยอดีตและก็ตามแบบศิลปะวัฒนธรรมที่ผ่านมาในอดีตเป็นการส่งเสริมประเพณีศาสนาศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นเสริมสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับสร้างความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ให้กับคนในพื้นที่อีกด้วยครับ